โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้มาต่อนะครับสำหรับหอคอยชั้น 11 นะครับผม ถึงน่าจะถึงชั้น 20 ได้ไหมนะครับประมาณชั้น 20 นะครับ สำหรับในของระดับปกตินะ โหมดของทางเดินฝึกต่อสู้นั่นเองนะครับผม ไป เปลี่ยนตัวละครนะครับ ก็จะใช้ เบียโคยะเหมือนเดิมเลยนั่นเอง ถ้ายังไหวเราก็จะใช้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าท่านเบียร์จะไม่ไหวนะ
遅いのはどちらか。甘い。
มันทำให้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวละครบ่อยๆนะครับ ใช้ตัวแรงๆไปเลยนะ ถ้าเกิดไม่ได้เป็นชั้นที่ล็อกตัวละครนะครับ
甘いな。終わりだ。
มาอิจิโกะ
よく見ろ。礼を言うぞ。
ต่อชั้น 12 กันนะครับ ไปเลย น่าจะล็อกชั้นที่ 15 เหมือนเดิม
遅いのはどちら。どけ。甘いな。よく見ろ。どけ。終わりだ。甘いな。
มา นี่ครับผม
よく。
จบ <laughs> ทีเดียว
礼を言うぞ。
ต่อไปชั้น 13 นะ ศัตรูเป็นไร้สังกัดนะครับ ตาท่านเบียร์บอกไม่สนใจหรอก
遅いのはどけ。
คิลเลอร์ไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับ เน้นแรงไว้ก่อนนะครับ
よく見ろ。終わりだ。甘いな。どけ。よく見ろ。どけ。甘いな。
ไปกันต่อนะ
礼を言うぞ。
ชั้น14กันครับ ชั้น14กันต่อ ก็ยังไม่ล็อกนะครับ
遅いのはどちら？
โอ้ย
甘いな。
อ้าวยังไม่หมดเหรอ อยู่นี่เหรอ
どけ。
เดินผิดทาง
甘いな。よく見る。どけ。甘いな。なんてやつだよ。礼を言うぞ。
ชั้น15ล็อกแล้วนะครับ ก็ ตัวละครสีเหลืองนะครับ สังหารยมทูต แค่นั้น <laughs> สีเหลืองสังหารยมทูต ก็มีหลายตัวนะ เรามีหลายตัวอยู่ อิชิดะ เอาอิชิดะแล้วกัน ผมว่าน่าจะเล่นได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้อัพอะไรเลย ถึงแม้จะไม่ได้อัพ มาเราใส่ตรงนี้แล้วกันเนาะ
僕一人で十分だ。
โมเมนต์จะช้าหน่อยนะ อ๋อ
終わりだよ。
ลบ ลบก่อน เราจะเล่นแบบตัว ใหม่ๆไม่ได้นะที่ทีเดียวตาย มันแป๊บเดียวนะชั้นล่างๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวโหดมาล็อกก็ได้นะ
すまない。僕の勝ちだ。
ชั้น16ไม่ได้ล็อกก็อันเบียเหมือนเดิม นะครับเอานี่แล้วกันอิจิโกะบ้านนะ เปลี่ยนหน่อย อิจิโกะร่างนี้ก็ยังเก่งนะครับ อิจิโกะ6ตีใช่ไหม <laughs> ไปดูนะ skill 2เป็น skill ที่ ดีมากๆมันทำให้เราเล่นง่าย แล้วก็ skill 2แหว่งไปเรื่อยๆนะครับ มอนไม่ต้องขยับนะ แม้แต่บอสก็โดนนะ skill 2อิจิโกะ
こんなもんだろ。
อิจิโกะ อ่ะนะครับชั้นที่17ไป วันหน้าเป็นชินจินะครับ
勝負しようぜ。
skill 2ปั่นไปนะเล่นง่ายจัดนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ชีวิตดีมากมีจิโกะร่างนี้ลงหอคอย ตรงไหน ตรงไหนน้อง มานี่ครับชินจิ
こんなもんだろ。
ไปนะครับชั้นที่18กัน โอเค
勝負しようぜ。邪魔すんな。
ระวังกับดักเลยนะ <laughs> โดนกับดักแล้วเสียเลือดนะทุกคน ไปนะครับ จบ
こんなもんだろ。
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครเนาะที่ เราไปเล่นหอคอยได้สบายนะครับ มันสะดวกอะแบบเรากด skill เดียวแล้ว เดินชิวๆนะครับ เคลียร์มอนได้แบบไวจัด
勝負しようぜ。
อ่ะ ทีเดียว เก็บทุกเวฟ
邪魔すんな。
ทางนู้นเหรอ
逃がさねえ。
หมดยัง จบ อันติเมตยัดก็จบ
こんなもんだろ。
ถือว่าไวนะเผลอๆอิจิโกะเคลียร์ไวกว่าเบียร์คุยะอีกนะเนี่ย <laughs> skill เดียวคือหมุนติ้วติ้วติ้ว เคลียร์มอนไวจัด ตอนที่20นะครับเป็น ล็อกแล้วนะครับจะมี3 phase นะก็เป็นยมทูตหรือ Hollow ก็ได้ ใช้สีม่วงนะ สีม่วงสังกัดอรัญคา สีม่วง สังกัดอรัญคานะ สังหารยมทูต Hollow นะครับ อันนี้คือตรง ตัวนี้ผมเคยใช้เอาไปลงหอคอยแห่งการฝึกปรือนะ แต่ประเด็นคือแบบ มันเล่นได้แหละนะครับดูเด damage ตึงจัด แต่ movement อาจจะช้าไงนะครับ แล้วผมพาไปเล่นให้ดู เล่นด้วยความแบบทรหดหน่อยนะ แต่เล่นได้3 phase นะครับ แล้วก็ถ้าจะเล่นง่ายๆเลยก็คือต้องไปเล่นหอคอยความฝึกปรือก่อน
お前らの前に勝利。
แล้วโปะนักเรียนนะครับที่มีลายเกิดมานะครับ เราจะเล่นแบบหอคอยแบบ
まだ。
ง่ายขึ้นแบบ3 phase อะไรเงี้ย เราตายไป phase หนึ่งก็ยังเกิดได้นะครับ
なんてやつだよ。
แต่ถ้าแบบคนมีฝีมือเขาอาจจะไม่ต้องใช้ไง <laughs> แต่ถ้าเต็มดีๆอ่ะบางทีผมหลบไม่พ้นด้วยอ่ะ
まだ。
เอาไม่โดนหรอ
甘い。まだ。
เมื่อกี้ผม skill ลั่นนะทุกคนเห็นปะ ไม่โดน ไม่ตาย
任務完了だ。
เรียบร้อยนะครับ สำหรับชั้น 20 นะครับ ได้เหรียญ หอคอยมานะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับ ลงหอคอยนะครับก็จะเป็นชั้นที่ 11 ถึง 20 นะครับเดี๋ยว มาต่อคลิปหน้ากันนะครับผมเจอกันใหม่นะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ